พ่อลูกทรงเดียวกัน พ่อลูกทรงเดียวกัน น้องพีเจ พ่อพุฒิฉายแววหล่อใจละลายฉลาดเกินเด็ก ทำเอาคนเป็นแม่อย่างจุ๋ยวรัทยาถึงกับบอกว่า ไม่จริงที่ใครบอกว่าเด็กไม่รู้เรื่อง เพราะว่าความฉลาดของลูกชายตัวน้อยน้องพีเจที่ตอนนี้ถึงแม้อายุจะแค่หนึ่งขวบหนึ่งเดือนนอแต่ว่ารู้เรื่องทุกอย่างเลยรวมถึงความน่ารักล่าสุดของน้องพีเจที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์คันจิ๋วเล่นกับพ่อและคลิปที่ดีเจพุฒได้โพสต์ลงที่เขาลูกชายพ่อนั้น นอกจากความหล่อแล้ว ต้องบอกว่าเท่มากด้วย กับช็อตที่ถอดแว่นตาเห็นแล้ว ใจละลายเลยคลิปนี้ทำเอาพี่ๆชาวโซเชียลคอมเมนต์กันเยอะเลยเช่นพีเจคือเด็กที่หล่อตั้งแต่เป็น baby เลยจริงๆหล่อมากกก ก็ไอเราก็เท่ซะด้วยทีนี้พ่อกับแม่ก็ว้าวุ่นเลย เท่ระเบิดไปเลยครับ จังหวะถอดแว่น เท่ไม่หวาดไม่ไหวเลย หล่อมากเลยครับ สุดหล่อออพีเจ อะไรย่อยๆจังหวะถอดแว่นนั้น น่ารักที่สุดเลยครับ อย่างหล่ออย่างเท่เลยครับ ซุปตาเกาหลีท่านหนึ่งถอดแว่นได้เท่มาก พ่อพระเอกสุดหล่อออละมุนมากลูก ล่าสุดพ่อพุฒิออกมาเผยโมเมนต์น่าเอ็นดูของน้องพีเจ ในวัยขวบหนึ่งเดือน ที่ยอมทำทุกอย่าง เพื่อได้ทานส้มโดยแม่จุ๋ยจะให้ทำอะไรเลียนเสียงสัตว์ตัวไหนน้องพีเจก็สามารถทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะพูดว่าปาปาเรียกชื่อตัวเองเรียกแม่หรือทำเสียงเล็กเสียงน้อยอย่างเสียงเสือที่ขู่ในลำคอเสียงจิ้งจกหรือเสียงแมว นอกจากนี้ยังตบมือส่งจูบ bye bye ตามที่แม่จุ๋ยบอกได้อีกด้วย